ซีรีส์เงินฝากนะครับหัวข้อ topic วันนี้เงินฝากประจำปลอดภาษี KKP Tax Free ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.5% ต่อปีจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญเงินฝาก KKP Tax Free นะครับหรือ e-Tax Free นะครับออมต่อเนื่องสร้างวินัยเลือกออมได้ตามใจนะครับออม 24 เดือนหรือ 36 เดือนอัตราดอกเบี้ยนะครับสูงสุด 2.5% ต่อปี เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะ รับดอกเบี้ยเต็มไม่ถูกหักภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก SMS ช่วยเตือนนะครับไม่พลาดการออมในแต่ละครั้ง เริ่มต้นออมเพียง 500 บาทต่อเดือนเท่านั้น สามารถเปิดบัญชีได้ที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรสาขา หรือผ่านแอป KKP Mobile ได้เลยนะครับ เงื่อนไขผลิตภัณฑ์เงินฝากประจำปลอดภาษี KKP Tax Free 1 ให้บริการประเภทมีสมุดคู่ฝากและแบบไม่มีสมุดคู่ฝากหรือ KKP e-Tax Free 1 2 นะครับ ผู้ฝาก 1 รายสามารถเปิดบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีทุกระยะเวลาการฝากเพียง 1 บัญชีเท่านั้น นับรวมทุกธนาคาร 3 ผู้ฝากจะต้องมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคาร เพื่อใช้รับดอกเบี้ยและยินยอมให้ธนาคารหักเงินจากบัญชีดังกล่าว เพื่อฝากเข้าบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีในทุกเดือนจนครบระยะเวลาการฝาก โดยชื่อบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ต้องตรงกับชื่อบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี 4 การฝากเป็นการฝากต่อเงินต่อเนื่องกันทุกเดือน เดือนละ 1 ครั้ง โดยยอดเงินฝากจะเป็นยอดที่เท่ากับยอดเงินที่ฝากในครั้งแรกนะครับระยะเวลาการฝาก 24 เดือน เปิดบัญชีขั้นต่ำ 500 บาท สูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทต่อเดือน ระยะเวลาการฝาก 36 เดือน เปิดบัญชีขั้นต่ำ 500 บาท สูงสุดไม่เกิน 16,500 บาทต่อเดือน 5 กรณีผู้ฝากขาดการฝากมากกว่า 2 ครั้งขึ้นไป หรือทำรายการถอนเงินก่อนครบกำหนดระยะเวลาฝาก ธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชี และโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยรับหากมีนะครับ เข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนตามเงื่อนไขของธนาคารกำหนดไว้ 6 ตลอดระยะเวลาการฝากผู้ฝากจะไม่สามารถถอนเงินฝากดังกล่าวได้ เว้นแต่เป็นการถอนเพื่อปิดบัญชีเท่านั้นนะครับ มาทำความรู้จักบัญชีเงินฝากปลอดภาษี KKP Tax Free กันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าบัญชีเงินฝากปลอดภาษี KKP Tax Free เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างวินัยการออมอย่างต่อเนื่องนะครับ พร้อมรับผลตอบแทนที่คุ้มค่าก็คือต้องฝากประจำทุกๆเดือนนั่นเองนะครับ เริ่มต้นง่ายๆ เริ่มต้นออมเพียง 500 บาทต่อเดือนนะครับ ยืดหยุ่นนะก็สามารถที่จะฝากได้ตามต้องการนะ 24 เดือนหรือ 36 เดือน เพื่อวัตถุประสงค์การออมบางคนออมยาวบางคนออมสั้น สะดวกนะครับ เปิดบัญชีผ่านแอป KKP Mobile ได้ทุกเวลาเดี๋ยวเราท้ายคลิปเราไปดูวิธีการเปิดบัญชีกัน ปลอดภัยยิ่งกว่านะครับ หมดกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับ เงินฝากได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝาก มีระบบช่วยเตือนไม่พลาดการฝากในแต่ละครั้งด้วยระบบแจ้งเตือนผ่าน SMS นั่นเองนะครับ เลือกฝากได้ตามใจคุณนะครับ กับเงินฝากมี 2 แบบปลอดภาษี 24 เดือนนะครับ ฝากได้ถึงสูงสุด 25,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว รับอัตราดอกเบี้ย 2.6% ต่อปีไม่เสียภาษี เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฝากระยะกลาง และผลตอบแทนดีกว่าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไป และฝากอย่างต่อเนื่องระยะยาวกับเงินฝากปลอดภาษี 36 เดือน เริ่มต้น 500 บาท สูงสุดไม่เกิน 16,500 บาทนะครับ นะมอบอัตราดอกเบี้ยภาษีพิเศษนะครับ 2.65% ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะจะเป็นการเปิดบัญชีผ่านออนไลน์นะครับ ผ่าน KKP Mobile ก่อนอื่นนะครับ 1. เปิดแอป KKP Mobile นะครับเลือกเริ่มต้นใช้งานนะครับ กรอกข้อมูลส่วนตัวตามขั้นตอนนะ แล้วก็ กดถัดไปนะครับ กดต่อไป 2. เลือกสมัครบริการนะครับ ให้เลือกสมัครบริการที่เมนูนี้นะครับ 3. กรอกข้อมูลส่วนตัวที่เลือกไปนะครับ แล้วก็คลิก ต่อไปนะครับ 4. เลือกเปิดบัญชีออนไลน์นะครับ บัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี KKP e-tax free นี่นะครับ ตัวนี้ 5. นะครับ ศึกษารายละเอียดผลิตภัณฑ์นะครับ เลือกรับทราบและเปิดบัญชีนะครับ ศึกษาข้อมูลบัญชี KKP e-tax free โดยจำเป็นจะต้องมีบัญชีออมทรัพย์คู่โอน เพื่อใช้ในการหักเงินเพื่อฝากเข้าบัญชี KKP e-tax free ทุกเดือนและใช้รับดอกเบี้ยเมื่อครบระยะเวลา กรณีที่ท่านนะครับไม่มีบัญชีออมทรัพย์นะครับ ท่านสามารถเปิดบัญชีได้ที่สาขาของธนาคารแล้วกลับมาทำการเปิดบัญชี KKP e-tax free ให้สำเร็จนะครับ หรือเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ KKP Savvy บนแอป KKP Mobile นะครับนี่ต้องมีคู่โอนด้วยนะ 6 นะครับ รับทราบและเปิดบัญชี KKP e-tax free นะครับ 7 วัตถุประสงค์ของการเปิดบัญชีนะครับ ให้เลือกเลยนะ เพื่อการออมเพื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วกดถัดไป 8 นะครับ ยืนยันเบอร์มือถือและอีเมลนะครับ โดยใส่ OTP ที่ได้รับนะครับ นี่ มันจะส่ง OTP ไปที่อีเมลที่คุณได้สมัครเอาไว้นะ แล้วก็เอามาใส่ ส่งไปที่มือถือที่คุณสมัครเอาไว้ แล้วก็เอามาใส่นะครับ 5. ศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการ และการให้ความยินยอมต่างๆ และเลือกต่อไปนะครับ ยินยอม ยินยอม ยอมรับ ยอมรับนะครับ ต่อไป 10 เลือกวิธีช่องทางในการยืนยันตัวตนนะครับ และทำการยืนยันตัวตนผ่านระยะเวลาดังกล่าว ช่องทางได้แก่นะครับ 1 ช่องทางแอปพลิเคชันของธนาคาร NDID นะครับ ช่องทางผ่านจุดบริการนะครับ 7-Eleven ผ่านจุดบริการของธนาคารเกียรตินาคินภัทรผ่านยืนยัน AIS Shop และตัวแทนจำหน่าย 11 นะครับ เมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วกลับมาที่แอป KKP Mobile เพื่อถ่ายรูปใบหน้าและทำ FR และ นะครับปฏิบัติตามคำแนะนำ ต่อไป 12 กรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ขัดต่อกดต่อไปนะครับ ระบุนะครับข้อมูลนะ แล้วก็กดต่อไป ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องของข้อมูลอีกครั้งหากถูกต้องนะครับ กดต่อไป กำหนดพินนะครับ6หลักแล้วก็ยืนยันพิน6หลักนะครับMy PIN อีกครั้งแล้วก็สร้าง My PIN นะครับ 16 ตรวจสอบข้อมูลยืนยันและรับเงื่อนไขข้อตกลงนะครับ ว่าเปิดบัญชีนะต่อไป ใส่ My PIN 6 หลักเพื่อยืนยันบัญชี Savvy นะครับ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็เลือกระยะเวลาการฝากนะครับ ระบุจำนวนเงินฝาก เลือกบัญชีเงินฝากเพื่อรับดอกเบี้ยนะครับ และระบุวันที่ต้องการให้หักบัญชีนะครับ เข้า KKP e-tax Free นะครับ อัตโนมัติทุกเดือนนะครับ เลือกต่อไปเพื่อเปิดบัญชี KKP e-tax Free กดต่อไป ปุ๊บ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ เปิดบัญชี KKP e-tax Free อีกครั้ง หากถูกต้องแล้วเลือกสมัครใช้บริการนะครับ และกดยืนยัน โอนเงินนะครับ บัญชีออมทรัพย์ KKP Savvy เข้าบัญชี KKP e-tax Free และกดยืนยัน ท่านได้ทำการยืนยันและทำรายการนะครับ เปิดบัญชี KKP e-tax Free สำเร็จผ่านอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร กดเสร็จสิ้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วกับการเปิดบัญชี คือมันค่อนข้างยาวนิดนึงนะ บางท่าน งงทำไม่เป็นก็สามารถไปเปิดบัญชีได้ที่ธนาคารนะครับ เกียรตินาคินภัทรทุกสาขาเป็นบัญชี KKP Tax Free ทั่วไปนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก KKP Contact Center โทรสอบถาม 021655555 ได้เลยนะครับ วันเวลาทำการนะ จันทร์ถึงวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยกลับมาพบกับซีรีส์คำนวณซีรีส์นะบัญชีเงินฝากได้ใหม่นะครับในคลิปหน้าฝากกดไลค์ด้วยนะ